อ่าใช่ค่ะ จริงๆก็ยังไม่ได้มีเคราะห์เลยตั้งแต่แบบขายของดีมาก็เลยโอเคอาจจะเป็นการแบบฟาดเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะอืมก็ก็ไม่ได้มีใครเป็นอะไรมากค่ะเอ่ออาโรเป็นคนขับค่ะก็ก็เฉี่ยวอยู่กลางเลนนิดนึงค่ะคือแบบเขาอาจจะแบบเลี้ยวมาแบบยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยค่ะเป็นน้องแกร็บตกใจค่ะเพราะว่าหนูแบบแทบจะไม่เกิดอุบัติเหตุเลยอะไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ต้องซ่อมอยู่ไฟข้างหน้าแตกแล้วก็กันชนแตกใช่ค่ะแล้วก็ตกตกท่อหน้าบ้านพี่เจนนี่
บุกบุกมา อุ้ยเจ็บมากบุกมา บุกมา
คนดูแบบโอ้โหสิบล้านเป็นไวรัลเลยคลิปนั้นแล้วไปไหนมาไหนคนถามหายเจ็บขายังตลอดเลย มันเป็นร่องน้ำที่แบบวันนั้นนะคะคือมันโอ้น่าจะพี่เจนน่าจะไลฟ์วันแรกมั้งวันนั้นนะแล้วเราก็ไปตอนตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนนี่แหละค่ะแล้วมันมืดไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้านแล้วก็เดินเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ลงเลย ใช่